ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
อ๋อเหรอคะวันนี้มาใส่สูทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ นี่ก็เนี่ยค่ะ เป็นผมหงอกนิดนึง
ไฮไลท์
<laughs> ผมหงอกนิดนึง
เป็นแฟชั่นใช่ไหม
เป็นแฟชั่นล้อเล่น
แต่ชุดตอนนี้แบบโชว์
ใช่ มีงู
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
มีงู
หลายๆคนก็สังเกตหน้าอกหน้าตา
เป็นสาว
โอ้ยสังเกตหนูเห็นสังเกตนานแล้วใช่ไหมใช่ไหมก็เห็นสังเกตเขา บ่อยๆอยู่แล้ว
เหมือนพักหลังนี้แบบกล้าที่จะ
ก็ ชุดปิดหมดเลยวันเนี้ย นิดนึง
ไม่ออกเนาะ
มีอะไรทำอะไรพิเศษไหมคะดาวี
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อันนี้ของคุณแม่ให้มา
ใช่ค่ะ ก็เห็นสังเกตดาวิมาโดยตลอดอยู่แล้ว ใช่
เหมือนเราก็
อะไรเป็นตัวช่วยอะไร
ก็ ค่ะก็ มีบ้างเล็กน้อยค่ะ ใช่
เหมือนเราก็จะโดนประเด็นเกี่ยวกับทำหน้า
ตลอดตลอดทั้งหน้าอกทั้งหน้าโดนหมดเลยอะไรเงี้ย ก็บอกว่าไม่มีค่ะ
แต่ดาวีไม่ได้มีความคิดที่อยากจะ up อะไรเนาะ
ดาวีก็เนี่ยแหละค่ะ ปกติ ทำตัวปกติไม่มีอะไรอะไรเงี้ยไม่คิดด้วยค่ะ
จับผิดเรื่อง
จับได้ค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
จับผิดเรื่องขนาดของหน้าอกอะไรเงี้ยเราซีเรียสไหม
ก็เพิ่งรับซีรีส์ไปอะค่ะ ก็ซูมเต็มๆเลย ก็ <laughs> ไม่เป็นคนไม่ซีเรียสอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า ก็ถ้าถามมาแล้วก็ตอบปกติว่าก็ไม่มีอะไร
น้อยไหมครับเพราะมันเป็นของธรรมชาติแต่คนอื่นหาว่าเราทำอะไร
ไม่น้อยไม่น้อย อย่างหน้าเราก็ไม่ได้ทำยังมีคนบอกว่าทำเลยมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำใจมากกว่าค่ะ
ทรงสวยใช่ไหมคะถึงโดนจับตามองว่า
ค่ะ
ทรงสวย
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นค่ะ
เรื่องล่าสุดเห็นเราเหมือนแบบหลายๆคนก็ยกให้เราเป็นไอดอลแบบสาวอยากทำหน้าเหมือนใหม่อยากศัลยกรรมเหมือนเรา
ก็ยินดีค่ะเต็มที่เลยค่ะ ก็ การที่ทุกคน อยากจะมีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีค่ะ happy ค่ะ
เขามองว่าหน้าเราเป็นมีเสน่ห์หลายๆจุดอะไรเงี้ยก็เลยอยากสวยเหมือนใหม่อยาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ เต็มที่เลยค่ะ เอาหน้าไปได้เลยค่ะ
เหมือนเราก็เป็นต้นแบบที่แบบ
จมูก
เออ
คิ้วตาจมูก
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะใช่เอาไปเลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ เพราะว่าหนูก็ happy มากๆนะ
ถ้าหน้าเหมือนใหม่ทั้งประเทศนี่คือโอเค
ก็อย่าง ใช่ ได้ happy
เราลำบากใจไหมคะลำบากใจไหมดา
แล้วก็ไม่ลำบากใจเลยค่ะ เราจะได้แบบเฮ้ยเราเป็นพี่น้องกัน
แต่สวยธรรมชาติก็ดีกว่าใช่ไหม
ที่จริงก็ได้หมดนะคะหมายว่าตอนนี้โลกเรามาถึงจุดที่เอาแล้วแต่ว่าแล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครทำแล้วมั่นใจแล้วสวยอย่างเงี้ยทำเลยเต็มที่ค่ะ
อย่างใหม่คิดว่าตัวเองมีเสน่ห์อะไรในใบหน้าที่ทำให้เขาอยากศัลยกรรม
ต้องถามพี่ๆว่าทำไมถึงอยากทำดีกว่า แต่ก็ดีใจมากดีใจค่ะ
อย่างที่ผ่านมาเคยมีแบบสาวๆคนอื่นๆเขามาขอ
ปรึกษาอะไรอย่างนี้ไหมคะ
มีค่ะมีช่างแต่งหน้า แต่ก่อนมีช่างแต่งหน้าเหมือนกันค่ะ บอกเอารูปใหม่ไปให้แล้วเขาก็ไม่ยอมทำให้
แต่งใหม่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเออดูจากหน้าแล้วเนี่ยเอาท่านอื่นดีกว่าไหมคะอะไรอย่างเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ก็มีค่ะใหม่ก็จะแบบถ้าเข้ามาถามใหม่ใหม่ก็จะให้คำปรึกษาอะไรเงี้ยได้
โอเค
ขอบคุณค่ะ